สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นเทคนิคครับ คือการเล่น Pentatonic Scale ให้แบบดูยากกว่าเดิม ดูว้าวกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ฝึกทางนิ้วให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ โดยปกติเนี่ยทุกคนเวลาที่ไล่สเกล pentatonic ในแนวตั้งนะครับ ก็จะไล่ 2 โน้ตต่อ 1 สายนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการไล่ 3 โน้ตต่อ 1 สายครับ ซึ่งมันจะยากกว่าเดิมครับ แต่ว่ามันจะได้ฝึกอะไรใหม่ๆ แล้วก็ฝึกทางนิ้วที่ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลักษณะการเล่นนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราฝึกบล็อกของ Pentatonic นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในคีย์ E minor นะ เราอาจจะฝึกบล็อกแบบนี้ นะครับ คือแบบ 1 สายเนี่ยเราจะเล่น 2 โน้ต นะครับ 2 โน้ตปกติ แต่ทีนี้เนี่ยการฝึกให้มันยากขึ้นนะครับทำให้นิ้วแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวโน้ตแบบมันมีสีสันเยอะขึ้น สามารถคิดลูกอะไรต่างๆ ได้เยอะขึ้น ผมจะเล่น pentatonic สายละ 3 โน้ตนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้สายละ 3 โน้ตนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่นิ้วชี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไล่ตั้งแต่แบบนิ้วก้อยมาก่อนจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นขึ้นมาเป็นโน้ตเดียวกันไงครับ ผมก็เลยไล่ตั้งแต่นิ้วชี้ก่อนนะครับ ให้โน้ตมันเป็น sequence กัน โอเค ถ้าไล่ลงก็จะเป็น เนี่ยมันก็จะเป็นโน้ตเดียวกัน อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ตอนแรกแล้วก็เล่นตำแหน่งโน้ตเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ทีนี้เราก็เพิ่มโน้ตมาตรงนี้นะครับ เป็น3โน้ตต่อ 1 สาย โอเค เดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งช่องนะครับ สาย 1 เราจะใช้ 12 15 17 สาย 2 12 15 17 สาย 3 12 14 16 สาย 4 12 14 17 สาย 5 12 14 17 สาย 6 12 15 17โอเค นี่คือตำแหน่งช่องของ E minor pentatonic นะครับ แล้วก็ลองฝึกไล่แบบนี้ก่อน แล้วก็ลองใส่เทคนิคลงไป เช่นการเล่น hammer on นะครับ อย่างเงี้ยครับผมหรือว่า pull off จะเห็นว่าแรกๆมันอาจจะวางนิ้วติดขัดแต่ว่าถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะชินเลยนะครับ แล้วก็เวลาเรานำไปใช้เนี่ยเราสามารถเล่นเป็นการสลับโน้ตก็ได้นะครับคือเป็นเทคนิคที่เราถนัดอย่างเช่นผมยกตัวอย่างสาย2กับสาย1นะครับ โอเคเล่นโน้ตแค่นี้ก็จะเป็น อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราวาง3โน้ตเนี่ยเนื่องด้วย pentatonic เนี่ยตัวโน้ตมันจะห่างกันมันไม่เหมือนกับ major minor scale ที่จะเป็นแบบ อะไรแบบนี้ที่แบบตัวโน้ตมันชิดๆกันนะครับ pentatonic มันจะห่างกันนิดนึงเวลาที่เราวางแบบนี้ บางคนก็อาจจะใช้เป็นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วก้อย นะครับแต่บางคนก็อาจจะใช้เป็นนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วก้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับก็ลองไล่ๆดูแต่ผมว่าถ้าเป็นนิ้วชี้นางก้อยเนี่ยมันน่าจะพอดีนะเวลาขึ้นข้างบน แต่ส่วนตรงเนี้ยเป็นชี้กลางก้อยได้ ชี้กลางก้อย นะครับก็ต้องดูระยะห่างช่องที่มันห่างกันด้วยนะครับ อย่างเงี้ยครับลองดีไซน์ดูครับแล้วก็ลองพยายามเล่นดูครับแล้วก็อาจจะต่อยอดแบบฝึกหัดหลายๆทางได้นะครับเช่น ยังไงก็ลองฝึกดูครับการไล่ pentatonic แบบ3โน้ตต่อ1สายนะครับ ลองฝึกซ้อมดูครับผมสวัสดีครับ